สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้วาสุ ขอนำพาทุกท่านไปไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ พระคู่บ้านคู่เมืองเชียงใหม่กันครับ นั่นก็คือพระสิงห์ ที่วัดพระสิงห์ จังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งวัดนี้มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นอกจากองค์พระที่มีชื่อเสียงแล้ว ในทางศิลปะ จัดได้ว่าเป็นงานประติมากรรมที่งดงามสุดยอด และยังมีงานสถาปัตยกรรม อันได้แก่ โบสถ์วิหาร และหอไตรที่งดงามมาก ตลอดจนงานจิตรกรรมที่มีความวิจิตรพิสดารงดงามเป็นเอกลักษณ์ตามแบบล้านนา น่าดู น่าชมมาก ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับ วัดพระสิงห์ หรือมีชื่อเต็มว่า วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร เป็นวัดสำคัญวัดหนึ่งของเมืองเชียงใหม่ เป็นวัดที่ประดิษฐาน พระสิงห์ หรือพระพุทธสิหิงค์ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่เมืองเชียงใหม่ และแผ่นดินล้านนา พระพุทธรูปเป็นศิลปะเชียงแสน รู้จักกันในชื่อเชียงแสนสิงห์หนึ่ง วัดพระสิงห์มีสถาปัตยกรรมล้านนาอันงดงามเป็นที่รู้จักและคุ้นชื่อกันอย่างดี ทุกปีเมื่อถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์หรืองานประเพณีปีใหม่เมือง ทางราชการจะอัญเชิญพระพุทธสิหิงค์ขึ้นประดิษฐานบนรถบุษบก แห่ไปรอบเมือง เพื่อให้ศรัทธาประชาชนได้พากันมาสรงน้ำ เนื่องในเทศกาลปีใหม่ ตามคติล้านนา คนเกิดปีมะโรงต้องมาไหว้พระสิงห์ให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต โบสถ์เป็นอาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า มีมุขโถงทั้งด้านหน้าด้านหลัง ลักษณะอาคารและการตกแต่งเป็นแบบศิลปะล้านนา ด้านข้างแลเห็นหน้าต่างขนาดใหญ่ตีเป็นช่องแบบไม้ระแนง แต่ภายในเป็นหน้าต่างจริง มีลายปูนปั้นบริเวณซุ้มประตูทางเข้า หน้าบันมีลักษณะวงโค้งสองอันเหนือทางเข้าประกบกัน เรียกว่าคิ้วโก่ง เหนือคิ้วโก่งเป็นวงกลม สองวงคล้ายดวงตา ที่เสาและส่วนอื่นๆ มีปูนปั้นนูน มีรักปั้นปิดทองวิจิตรพิสดารมาก หอไตรสร้างเป็นอาคารครึ่งตึกครึ่งไม้ ผนังด้านนอกประดับด้วยทวยเทพปูนปั้น ทำเป็นรูปเทพพนมยืน บ้างก็เหาะ ประดับอยู่โดยรอบ เป็นฝีมือช่างสมัยพระเมืองแก้ว ประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก เจ้าแก้วนวรัตน์ได้ซ่อมแซมขึ้นใหม่ ฐานหอไตรปั้นเป็นลายลูกฟักลดบัว ภายในประดับด้วยรูปสัตว์หิมพานต์ เช่น นางเงือกมีปีก คชสีห์มีปีก กิเลน เป็นต้น และมีลายประจำยามลักษณะคล้ายลายสมัยราชวงศ์เหมิงของจีน วิหารลายคำ วิหารลายคำนี้มีลวดลายปูนปั้นที่สวยงามประณีตบรรจง แสดงให้เห็นฝีมือของช่างในยุคนั้นว่าเจริญถึงที่สุด ตัววิหารลายคำสร้างตามแบบศิลปกรรมของภาคเหนือ มีรูปปั้นพญานาคสองตัวอยู่บันไดหน้า และใกล้ๆพญานาค มีรูปปั้นสิงห์สองตัว บริเวณภายในเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธสิหิงค์ บนผนังด้านหลังพระประธาน เสาหลวง เสากลม เสาระเบียง เสาสี่เหลี่ยม มีภาพลายทองพื้นแดงเป็นลวดลายต่างๆเต็มไปหมด ด้านหลังพระประธาน ยังมีรูปปราสาทแวดล้อมด้วยมังกรและหงส์ มีความงดงามน่าชมยิ่ง ผนังวิหารด้านเหนือมีภาพจิตรกรรม เรื่องสังทอง ด้านใต้เรื่องสุวรรณหงส์ นับเป็นภาพที่น่าสนใจอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องสังทองพบเพียงแห่งเดียวที่นี่ งดงามอลังการ สุดยอดมากเลยใช่ไหมครับทุกท่าน เห็นแบบนี้แล้วอย่าได้พลาดนะครับ มาดูมาชมของจริงกันให้ได้ แล้วท่านจะอิ่มอก อิ่มใจและอิ่มบุญ ในการเที่ยวชมศิลปะในวัดพระสิงห์ที่จังหวัดเชียงใหม่ วาสุ ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านคงจะชอบ และได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อย ถ้าชอบก็กดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้วาสุด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับที่เข้ามาติดตาม และรับชมคลิปดีๆ ของวาสุ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สำหรับวันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
เชียงใหม่เมืองล้านนาเลื่องชื่อเมือง เมืองแห่งคุณค่างดงามปลื้มใจ มีพระคู่บ้านคู่เมืองศักดิ์สิทธิ์ดังดวงแก้ว พระสิงห์องค์งามล้ำค่าเหนือสิ่งใด ประติมากรรมล้านนานาสุดวิจิตรบรรจง ทองคำเปลวฉาบโบกสะบัดประกายแวววาวดังดวงประทีปส่องสว่างนำทางชีวิต โบสถ์วิหารล้านนางดงามตระการตา พอใต้สูงเสียดฟ้า เก็บรักษาคัมภีร์ศาสนาธรรมล้ำค่า ประจำล้านนา ผู้คนหลั่งไหลมา สักการะขอพรจากองค์พระให้ชีวิตแคล้วคลาดปลอดภัยพบแต่สิ่งดี สุขใจสมหวังดังตั้งใจ พระสิงห์คู่บ้านคู่เมือง งดงามตราบนานสัญลักษณ์แห่งศรัทธา สืบทอดเจตนารมณ์ผ่านรุ่นสู่รุ่นมรดก ล้ำคู่ล้านนา ล้ำค่าคู่ล้านนา